ทุกคนวันนี้เราจะขึ้นไปกราบไหว้
1 ชั่วโมง
พระธาตุสีโคตรตะบองนะทุกคน
อันนี้มีศรัทธาแม่ออกตาดำดำแต่บอกโอ๊ตไม่ดีเนาะ
นี่ เราก็ได้ไปเปลี่ยน เป็นชุดสุภาพเนาะก็จะเป็นสิ้นนั่นเองทุกคน
แม่ออกตาดำพ่อออกโจ้นี่มาจากแล้ว อยากมาโปรโมทนาต่อยอดฝากสิ่งฝากสุข
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะทุกคน
พระลังสาจะเด้อพุทธพุทธให้มาสวยทั้งไก่เข้าและน้ำให้หลังมาเป็นกอง
สำหรับเราเนาะที่เราได้มากราบไหว้เนาะทุกคน ก็จะเป็นมื้อบุญพระธาตุศรีโคตรตะบองนะทุกคน
อันว่าเงินและทองให้หลังมาเพียงฝ่ายศยานทองงัวควายทองทำสั่งและมาให้ได้เข้าบท
ปีหนึ่งก็มีเท่าหนึ่งนะทุกคนก็อย่าลืมมาแวะเวียนกราบไหว้ทุกคนงานก็จะได้จัดขึ้นตั้งแต่มื้อวานนี้แล้วทุกคนก็จะเป็นมื้อวันที่21นั่นเองเนาะและก็มื้อวันที่24นั่นเองทุกคนกับวันที่25ก็จะเป็นมื้อตักบาตรนะทุกคน นี่ตัวนี้ควันลายอ่ะตัวนี้ควันลายก็ ทุกคนเราก็ได้บอนฝากรถทุกคนก็อยู่ใกล้กับทางเข้าเลยทุกคนตอนนี้อ้าว ท่านลุง <laughs> เฝ้ารถจะดีเด้อเดี๋ยวไปรอจนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมาเอารถคืน <laughs> ลุงเพิ่นก็นั่งเฝ้ารถอยู่ทุกคนไปได้เวลาแล้ว เราจะไปเลาะเบิ่งภายในกันเนาะว่ามันเป็นจังใดจะคึกคืนสัปใดเนาะเขาว่า บุญพระธาตุสีโคตรตะบองปีนี้เขาว่าจัดใหญ่แฮงทุกคน หรือว่าง่ายๆก็คือเป็นพระธาตุเมืองเก่านั่นเองทุกคน นี่ก็คนก็จะขายเครื่องพูดแหละตั้งแต่ทางมาหมดทุกคน
บัดเมื่อได้เหมาส้มเมื่อแล้ว
ฮะ
ได้เหมาส้มเมื่อเต็ม
สาวใครมานี่รู้สึกว่าเห็นแนวกินแล้วตลอดเลย <laughs> เขาแคมนะ มะขามคนอ่ะ
ของโปรดคุณพ่อ
ของโปรดท่านพ่อคนเลยทุกคน ไป นี่บรรยากาศก็คึกคืนแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ3 โมงจะเข้า4 โมงคนกับคนก็เริ่มไหลมา เที่ยวในงานพระธาตุสีโคตรตะบองกันแล้วทุกคนอ้าว นะ ของซื้อของขายหลายเลยไปเดี๋ยวเราจะ เข้าเบิ่งทางในกันรู้สึกว่ามันเผาหลายนะทุกคน ว้าว คุณนะยังกินหลายหลาย ชุบชุบ ยามกลางคืนก็จะคึกคืนทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็คือมันแดดแห้งอ่ะ นี่ รถเข้าไปได้เลยเนาะ บังข้าวหลามบ่สาวใครมาเพิ่น บังข้าวหลามข้าวหลามสตรอเบอรี่ว้าว เราก็จะให้เบิ่งคร่าวๆประมาณนี้ทุกคน ข้างในก็คือคึกคืนเลยล่ะเพราะว่ามีแบบเครื่องรีดหลากหลายเลยอันนี้ก็เป็นบูธทุกคนเล็กตาซอย บูธเล็กตาซอยนี่ ก็จะตั้งบูธไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง จักสานทุกคน นี่ของกองบัญชาการปกสทุกคนนี่ จะเป็นเครื่องจักสานเนาะจะ มีทุกอย่างเลยเนาะเครื่องจักสาน และนี่ก็จะเป็นผ้าแพรเนาะ ซาพันแม่ยิงแข็งคำม่วนนั่นเองทุกคน และข้างในก็จะมีเครื่องจักสานหลากหลายเนาะทางในก็จะเป็นเฮือนทรงลาวนะทุกคนนี่ ไปเดี๋ยวยางเลาะต่อ สิ่งแวดล้อม ทุกคนแล้วเราก็ย่างมาอีกภาคหนึ่งเนาะ ก็จะแถวนี้ก็จะเป็นตั้งบูธเลยทุกคน ประเภท เครื่องของต่างๆเนาะก็เจ้าก็จะเอามาโซในงานบุญพระธาตุสีโคตรตะบองนะทุกคน
ซื้อยาดม
ขุนน้ำคำดิบ ว้าว <laughs> สบายดี นี่อันนี้ก็จะเป็นธนาคารการค้าทุกคนเขาเจ้าก็จะตั้งบูธประมาณนี้ทุกคน
สัมภาษณ์บ่ สัมภาษณ์
<laughs> ให้สัมภาษณ์อยู่บ่ <laughs> สบายดี <laughs> อ่ะ แค่นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนประเภทแบบธนาคารหรือว่าเบอร์ต่างๆเนาะก็จะมาตั้งบูธอยู่แถวนี้ทุกคน รู้สึกว่าผู้บ่าวหล่อเนาะ <laughs> สติงทุกคน บูธสติงเนาะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็มารออีกโซนหนึ่งเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นแบบขายแบบเครื่อง ของต่างๆเนาะทั้งมีทั้งแนวเกาะแนวกินเนาะเมื่อกี้โซนเมื่อกี้ก็จะเป็นประเภทบูธเนาะเครื่อง ต่างๆเนาะที่เอาเขาจะเอามาโชว์เนาะอันนี้ก็จะเป็นอย่าง ข้าวหนม ผลควันนี่ผลควันเดี๋ยวจะมาลองเบิ่งเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน กะงานบุญพระธาตุศรีโคตรบองหรือว่างานบุญทางเมืองเก่าทุกคนก็จะมีการแข่งขันกีฬาแน่เตะบานตีบานนะทุกคน ฟุตบอลหรือว่าวอลเลย์บอลก็มีเนาะ แล้วก็จะมีศิลปะพร้อมทุกคนแต่บ่ฮู้ว่า จะมีการแข่งขันหรือบ่เนาะเพราะว่ามันยังแดดแฮงทุกคน แต่ว่าศิลปะน่าจะเริ่มตอนแรงๆทุกคนแต่ว่ากีฬาอื่นน่าจะเริ่มแต่ประมาณนี้ทุกคนมาเดี๋ยวเลาะเบิ่งเนาะคันเฮาเห็นก็จะ ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ โอ้มักกระทัน <laughs> เห็นว่าสมเราบ่ได้เลยค่ะ พอขันในใส่สุดเนี่ยคือเฮียเลย คือเฮียเลยเหรอ
คำ
เนาะ
ใครก็อยากซื้อเลยจะได้คำ
อย่าได้คำเหรอ เสื้อยืดทุกโต35,000นี่ อันนี้ก็คักดีเนาะ <laughs> ราคาพอพังเลยทุกโต35,000ทุกคน กะมาเที่ยวมาชมได้นะทุกคนอยู่ที่ท่าแขกทุกคนพระธาตุสีโคตรบอง กะจะเริ่มตั้งแต่วันที่21ทุกคนหาวันที่24เนาะเป็นมื้อสุดท้ายวันที่25ก็จะเป็นมื้อ ตักบาตรแล้วทุกคน ประมาณนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็น โซนอาหารอ๋อหมูขาหมู ใหญ่ๆเลยนะ ก็เฮายังว่าทันได้คิดว่าเฮาจะกินอีหยังเนาะทุกคนเฮาจะ พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วเฮาก็จะย่างจนไปฮอดพระธาตุสีโคตรตะบองเลยคนที่อยู่ทางในกันเนาะทุกคนไปเดี๋ยวจะย่างเข้าไปกราบไหว้จักหน่อยจักใดนะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้พระธาตุสีโคตรตะบองเนาะแต่ว่าก่อนอื่นก็คือต้องซื้อดอกไม้ก่อน ซื้อดอกไม้เข้าไป <laughs> ซื้อคนใดดีล่ะ
อ้าวบ่หลาน
เอาบ่ลานบ่ลาน
ก็ได้
โอเค อัน5,000วะโอเค5,000ทุกคนนี่ เอามัดหนึ่ง
อัดคลิปลง YouTube บ่
แม่แล้ว <laughs>
เอาสีเหลือง
สีเหลืองก็งามเลยนะนี่สีนี้ก็งาม มัด5,000ทุกคนอยู่ที่ทางเข้า ทางเข้าพระธาตุสีโคตรตะบองทุกคนนี่ก็จะขายดอกไม้แบบนี้ทุกคน กามาลินมาเที่ยวได้เนาะอยู่ที่เมืองท่าแขกทุกคนพระธาตุสีโคตรตะบองนะทุกคน ไปทุกคนเราก็เข้ามาทางในกันแล้วเนาะ พูนไปทางพุ้นในก่อน ทางพุ้น แม่นทางพุ้น โอ้ หรือบ่เปลี่ยนก็ได้จ้ะ เนี่ยเขายังเข้าไปบ่ายเต็ม
มีศรัทธาแก่กล้าได้ข้าวยางมาหาลาวทานนึงนา
โอ้
ได้บ่ท่าน
บรรยากาศทางในทุกคนคึกคืนเลย
ได้บ่
อันนี้จะเป็นหน้าเวทีอ่ะ
ไหนยังบ่ฮู้ คันบ่ฮู้แล้วก็เว้าบ่ได้แล้วก็บ่แยกเบิ่งสักวันจะค่อยเว้า เนาะ เอา ยับใจใส่หวยกันบ้านเด้ตอนบาทสักวันแน่เนาะคิดหอดดอยใจพ่อแม่พี่น้องบอกไปของเฮาเนาะมาแต่ไกลแต่ไกลแต่เหนือแต่ใต้ทั้งใดก็แล้วแต่เด้อมาหอดจอดถึงแล้วอุโปโมทนา อันนี้แล้วพี่น้องเคยเพิ่นเอิ้นว่ามาความสั่ง
ไกอันนี้เพิ่นมอบเป็นเคนไม้ให้แล้วกระทึกส่วง
เอาทุกคนวันนี้เราจะขึ้นไปกราบไหว้
คนละ 1 ชั่วโมง
พระธาตุสีโคตรตะบองนะทุกคน
อันนี้มีศรัทธาแม่ออกตาดำอย่างดำแต่บอกโอ๊ตไม่ดีดอก
นี่ เราก็ได้ไปเปลี่ยน เป็นชุดสุภาพเนาะก็จะเป็นสิ้นนั่นเองทุกคน
แม่ออกตาดำพ่อโจ้นี่มาจากบ้านโศกอำนวยเมืองปากเซจำปาสักต่อยอด100
เราจะมา กราบไหว้เนาะ
บาทได้หับแล้ว เอาถ้าหับพรพร้อมกันเด้อถ้าหับพรผมไม่ออกเป็นเต็ม แล้วก็มีศรัทธาไม่ออกตูนเพชรสุมภูพร้อมครอบครัวมาจากศรีบุญ
ฮะ อยู่นั่นบ่
เมืองพีนสวรรณเขตต่อยอด 10,000 กีบบ่10,000 กีบ 100,000โอ้คนเขียนจำผิดเอา100,000เด้อฮับพรพร้อมกัน
อยู่นั่นก็ได้บ่ มีบอลจูด ทุกคน
อภิวาทนาสีดิสนิจังวุธาปัจจยโนจัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุเด้อแม่เด้อแม่เจ้าทับใจขาดหากำไรให้ได้ให้มีเรือนหลังใหญ่ๆให้มีรถเก๋งรถเบนซ์หับใส่ไปมาทางที่จะเป็นคนสั่งอย่าได้พบพอคำเว่าว่าบ่มีนั่งทอนสาธุ
เดี๋ยวเราจะมากราบไหว้เนาะ ขอต่อนำในเด้อ <laughs> โดย ขอบใจ ทุกคนเราก็ได้มาต่อธูปต่อเทียนเนาะ
ปีนี้พี่น้องสวรรค์
ก่อนที่เราจะ
เขตมาหลายเด้มาทั้งเมืองพีนและเมืองพีนก็มาหลาย
กราบไหว้ทุกคน
ถือว่าเป็นบุญกุศลเพื่อต่อยอด100,000 กีบจำเห็นพิษอ่านพิษทันที
เด้ต่อนำเลยเพื่อน
อ้าวแม่ออกเฮาสิลุกให้เบิ่งทีสิหนีให้เบิ่งบอนเด้อ อย่าลืมเครื่องลืมของ นี่บ่ลืมหยังตีนี่เหลียวขึ้นมาเบิ่งเพิ่นว่าอย่าลืม ญาติโยมเฮามาฮอดจอดถึงแล้ว อยากมาโปรโมทแล้วแก้วแก่นศรัทธา อันนี้พ่อหอกคำจันทร์อินทวงศ์ครอบครัวมาจาก บ้านดงคุ้งเมืองหนองบกต่อยอดเป็นปัจจัยอยู่20,000 กีบจะทำแล้วครับพรนะพอเด้อ อภิวาทนาสีดิสนิจังตาโลธรรมาวัฏันติ
เอาทุกคนหลังจากนี้เราก็ได้มากราบไหว้แล้วเรียบร้อยนะทุกคนเนาะ
อายุวันโนสุขัง
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะทุกคน
พระลังสาจะเด้อคุณพระพุทธให้มาสวยทางกายเข้าและน้ำให้หลังมาเป็นกอง
สำหรับเราเนาะที่เราได้มากราบไหว้เนาะ ก็จะเป็นมื้อบุญพระธาตุสีโคตรบองนะทุกคน
อันว่าเงินและทองให้หลังมาเพียงฝ่าเงินยานทองง่วงไฟทองทำสร้างและมาให้ได้เข้าบ่เศร้า
ปีหนึ่งก็มีแค่หนึ่งนะทุกคนก็อย่าลืมมาแวะเวียนกราบไหว้ทุกคนมาร่วมงานบุญพระธาตุสีโคตรบอง
คุณพระสังฆเจ้าให้มาสวยสมภารยามทาลงเรือนไปปาลาโดให้มีขี่
หรือว่าพระธาตุเมืองเก่านั่นเองทุกคนอยู่ที่เมืองท่าแขกของเฮานั่นเองทุกคน
นับตั้งแต่เมื่อนี้ให้รวยยศตั้งแต่เงินเด้
กาตรงข้ามกับนครพนมเลยทุกคนนี
อทำเงินกีบให้ได้มาอย่างค่ะ
่
ส่วนเงินบาทให้ได้มาอย่างซ่า
ตรงข้ามกับนครพนมเลยจ้า
ท่านเดินให้ไหลเข้ากระเป๋าเจ้าโตสุดงามหนักทอน
นี่ ได้มากราบไหว้ก็ถือเป็นบุญของเฮาทุกคนที่ได้มาเนาะ
สาธุ ได้บุญหลายๆเด้
กะ
อ
งานก็จะได้จัดขึ้นตั้งแต่มื้อวานนี้แล้วทุกคนก็จะเป็นมื้อวันที่ 21นั่นเองเนาะและกะเมื่อวันที่ 24 นั่นเองทุกคนกะวันที่ 25ก็จะเป็นมื้อตักบาตรนะทุกคน
เอา อนุโมทนานำสายทานศรัทธา เจ้าศรัทธานาบุญทั้งหลาย ที่ตั้งจิตมาแต่ไกลและตั้งใจมาแต่บ้านได้มาห่วมกินห่วมทาน
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
ได้มาฝากสื่อฝากเสียงไว้ในพุทธศาสนา
และการบรรยากาศทางนอกเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งตื้มอีกนะทุกคน และการทางพ้นก็จะเป็น
ญาติโยมเฮายกขาซ้ายย่างขาขวา
เวทีฟ้อนรำเนาะทุกคนน่าจะแสดงในมื้อแรงนี้ทุกคน
จับแขนลูกจุงแขนหลานจับแขนโยกสู่แขนแซ่ยกพอเด้อเขียนสื่อสบายบริจาคนั่นละ อาตมาพอที่ได้อ่านสื่ออ่านเสียงถวายเดี๋ยวองค์พระธาตุเฮา เอาได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อ นี่โยมแม่เฮากำลังจดชื่อไว้เนาะ เขียนชื่อไว้เอาญาติโยมเฮาทยอยกันมา ฮอดแล้วเขียนชื่อได้แม่เปลี่ยนปรับเปลี่ยนส หายหายหอดหางมีนับตั้งแต่เมื่อนี้ให้มีแต่ความสุขอย่าลืมเครื่องลืมของไปมาแล้วมันยากไปไกลเลย วันได้ไหมเด้อเด้อพอเด้อสาธ
ทุกคนหลังจากทีุ่เราไหว้พระธาตุสีโคตรตะบองแล้วเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะลงไปเนาะ
ยุคนี้มันหมดแล้วกระเป๋าคนบ่ใส่ละโอนเข้าบัญชีโลดเลยสันเนาะ
ไปผูกแขนเนาะทุกคน
แต่ละมือเงินเข้าบัญชีโลดติ้งตั้งติ้งตั้งว่าสันอ้าว
ก็เริ่มจะมี คนมาหลายแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้
ทันสมัยปันยังว่าสัน
นี่ เริ่มมาหลายแล้วเพราะว่า
ญาติโยมเฮาสิหน่อยหน่อยใหญ่
ใกล้จะค่ำแล้วทุกคน
ใส่พร้อมเพียงยังหน้ากันมา
ไปเดี๋ยวเราจะไป ทางไหนดี
เอายกขาใส่ใหญ่ขาขวาเด้อแม่ออกเด้อ
ทางนี้บอก อ๋อนี่ไป
นี่อาตมาก็บ่เห็นก็ซอกเบิ่งแม่ออกกำลังย่างมาว่าสันมาฮอดแล้วก็ยิ้มเปิดเปิด
เดี๋ยวเราจะมาให้แม่ชีผูกแขนก่อนนะทุกคน
ยิ้มใส่กันแม่ออกเลยเห็นหน้าบูดก็สิบ่กล้าหยอกเด้
โอเค
นี่ฮะ
สาธุสาธุทุกคน
เชิญเด้อยมพอเด้อ นั่งตามมัธยาศัยโลดนั่งตามมัธยาศัย นั่งผ่อนคลาย เบาจังหน่อยเศร้าเมื่อยเศร้าแห้ง
ที่นี่ก็ได้
ได้บุญแล้วจังค่อยไปนะแม่ออกเนาะแม่ออกไปเฮ็ดลิ้นมักลีซองมือไม้หนึ่งเพิ่นว่า อ้าวเขียนชื่อใส่ใบบริจาคกันล่ะโยมพ่อเฮา เขียนให้งามๆเลยเด้อพอได้อ่านได้ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์อ่านได้
สาธุ
บางท่าน มาแล้ว
ก็จะมาผูกแขนก่อนนะทุกคนเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะจ๊ะ
เขียนบ่เป็นก็ถามชื่อบัดนี้ อันแม่โยมแม่ว่าฉันเจ้าชื่อใดว่าฉันลืมแล้วว่า
นี่ก็จะเป็นสายละ5,000นะทุกคน5,000กีบเท่านั้น
บ่นะชื่อเจ้าน่ะชื่อไหนลืมแล้วว่าอ้าวคนหยังว่าลืมชื่อเจ้าของ บอกก็สิอ่าน
ออกไปเลาะเบิ่งบรรยากาศทางนอกเพราะว่าทางในรู้สึกเริ่มคนจะหลายแล้วทุกคน
ถามไปเพื่อสิได้คำตอบ แม่ออกชื่อหยังว่าฉันลืมแล้วว่าเราจะขึ้นไปเราชื่อแล้ว ที่จริงแล้วเราชื่อแล้วลืม
ขนมพ่นควันทุกคน ว้าวก็จะใส่อายอะไรนะอะไรอย่างวะ การเนี่ย ไฮโดรเจนเนาะ20,000เดี๋ยวเราจะมาลองซิมกันทุกคน ขนมพ่นควัน เดี๋ยวเขาจ่ายด้วยแป๊บหนึ่ง อ่ะจับไปนะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวมาลองเบิ่งเนาะอยู่หาเลยนะหาเลย ทุกคน ใส่ควันอีกทุกคนควันบ่พอ กูนี่ควันหลายอ่ะกูนี่ควันหลายกอบ ขนมพ่นควันอยู่ที่พระธาตุสีโคตรตะบองหรือว่าพระธาตุเมืองเก่านั่นเองทุกคน มาแวะลิ่นกันได้เนาะ ไปเดี๋ยวรอต่อ ขนมหลายแหง แบบของกินหลายแหงทุกคน ว้าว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  ก็อย่าลืมมาแวะลิ่นได้นะทุกคนเนาะอยู่ที่พระธาตุสีโคตรตะบองทุกคน ว้าว ไป ไม่น้อยสิละ10,000ลูกชิ้นลูกชิ้น
ไอ้กะสิบเหรอ แม่ ไอ้กะ10,000
เอาทุกคน ตอนนี้ก็คือเราก็ได้ออกมาจาก พระธาตุสีโคตรตะบองแล้วเนาะทุกคนหรือว่าพระธาตุเมืองเก่านั่นเองก็ย่างมาออกอีกทางหนึ่งทุกคนพูนเขาย่างเข้าทางพุ้นแล้วก็เขาออกมาทางนี้ทุกคนจะเป็นทางประตูโขงนั่นเองทุกคนก็คือเครื่องของ แนวอยู่แนวกินก็คือหลายแห้งทุกคนเนาะ บรรยากาศก็เริ่มคึกคืนนะทุกคนใกล้สิค่ำแล้วนี่ตอนนี้ก็คือเราอาจจะได้กลับแล้วทุกคนกลับมาแบบ เยี่ยมยามเยี่ยมชมแล้วก็ต่างมาเปิดหูเปิดตาทุกคนโดนๆไปมาปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่งทุกคนเลย นี่งานกับปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ก็มีโอกาสได้มาทุกคนก็คือคืนดีทุกคนแห่งค่ำแห่งคือคืนจะถ้ามาค่ำอีกจักหน่อยนี่น่าจะม่วนเลยทุกคนเพราะว่ามันจะมีการแสดงบทฟ้อนรำเนี่ยทุกคน อยู่แถวทางใน วัดเนาะประมาณนี้ทุกคน แล้วก็เราก็จะได้เดินทางกลับแล้วเนาะงานก็จะมีแต่ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่21หาวันที่24นั่นเองทุกคนและวันที่25ก็จะเป็นมื้อตักบาตร แล้วก็เป็นมื้อจบงานนั่นเองทุกคนกะมาแวะ เที่ยวมาลิ่นได้นะทุกคนอยู่ที่พระธาตุสีโคตะบองเมืองท่าแขกนั่นเองทุกคนกะตรงข้ามกับนครพนมนี่ เป็นอะไรสาวใครมา ความรู้สึก ฮ้อนเอาอีกแล้ว <laughs> เขาก็สิว่าคำนี้แหละฮ้อนวะ
ม่วนอยู่ม่วนอยู่
<laughs> นึกสิว่ามีความรู้สึกได้วะฮ้อนวะ
ม่วนอยู่
หมอบ่เมาเนาะ
ฮ้อน
<laughs> สายยาสายเมาเลย <laughs> เมาทุกชนิดแล้วเมารถเมาลาง <laughs> ฮ้อนทุกคนเลยบรรยากาศฮ้อนเนาะอากาศฮ้อนแฮง ก็คือได้แนวกินเต็มไม้เต็มมือเลยตอนนี้ก็ได้หมักส้มเนาะแล้วก็ ขนมทุกคน กับบรรยากาศก็คือทุกคนเห็นนั่นแหละก็คือคืนนี้ทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนก็จะจบคลิปแล้วก็จะได้เดินทางกลับเลยทุกคนก็มันก็ค่ำแล้วทุกคนบ่อยากเมื่อค่ำไปไหนเนาะส่วน EP นี้คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพบกันใน EP ต่อไปคลิปต่อไปเดี๋ยวเขาจะไปใส่หรือว่าจะไปบุญทางไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมนะทุกคนส่วน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย